สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูเรื่องระบบสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับที่ 2 ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการไปปรับใช้กับสมการที่มีอันดับสูงขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นเราเขียนสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ 2 ในรูปแบบดังนี้นะครับ ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y บวกกับ a1x คูณกับอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y บวก a0x คูณกับ y เท่ากับ bx ปกติแล้วเนี่ยสามารถมีฟังก์ชันของ x คูณอยู่ด้านหน้าของอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราจัดรูปเป็นแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าเราย้ายไปหารหมดแล้วนะครับ โดยที่ไอตัวฟังก์ชันของ x ตรงนี้ไม่เป็นศูนย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโดเมนของเรา ถัดมาเราก็เปลี่ยนรูปแบบสมการนี้ให้มันกลายเป็นระบบสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับหนึ่งนะครับทำยังไง เริ่มต้นเรากำหนดให้ y 1เท่ากับ y ซึ่งเราก็จะได้ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 1ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y เฉยๆตรงนี้ ถัดมาเรากำหนดให้อนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 1เนี่ยนะครับเท่ากับ y 2นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นฟังก์ชันของ x y 1และก็ y 2ถัดมาถ้าเราหาอนุพันธ์ของ y 2อีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y ก็คือผ่านอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 1ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นอนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะจัดรูปสมการที่ให้มาตอนแรกเนี่ยก็จะได้ว่าอะไรครับ ก็จะได้ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 2เท่ากับ bx ลบ a 0 x คูณกับ y แล้วก็ลบ a 1 x คูณกับอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y หลังจากนั้นเราก็นำค่า y 2ตรงนี้นะครับเข้ามาแทนค่าในนี้นะครับ ก็จะได้ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 2นะครับก็เท่ากับอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของ x y 1 y 2หรือก็คือเป็นฟังก์ชันอีกอันนึงของ x y 1 y 2ตรงนี้นะครับเราได้ระบบสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ 1 แล้วนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 2 สมการนะครับ ก็คือเป็นอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 1และอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 2นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันของ x y 1และก็ y 2ถามว่าถ้าเราไปปรับใช้กับสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่สูงขึ้นกว่านี้ เป็นอันดับที่ n หน้าตาของระบบสมการจะเป็นยังไง หน้าตาของระบบสมการก็จะเป็นแบบทางด้านขวามือตรงนี้ เราจัดรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เป็นอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y 1เท่ากับฟังก์ชันของ x y 1 y 2 y 3ถึง yn นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็มีทั้งหมด n สมการนะครับแต่ว่าการเขียนในรูปแบบที่มันมีตัว subscript อยู่กับ y เนี่ยมันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงตัวอย่างที่มันเป็นสมการอันดับ 2 ดังนั้นเราขอเปลี่ยนรูปแบบการเขียนสมการใหม่นะครับ ก็คือเขียนเป็นอะไรครับ ก็เริ่มต้นกำหนดให้อนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y เท่ากับ z ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์สามัญอันดับที่ 1 1 สมการแล้วนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันของ x y z ถัดมาเราก็บอกว่าอย่างนั้นอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ z ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 2 ของ y แล้วเราก็ย้ายข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะได้ว่าไอตัวอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ z เนี่ยเท่ากับ bx ลบ a0x คูณกับ y ลบ a1x คูณกับอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ y แล้วก็นำค่า z เข้ามาแทนตรงนี้ ก็จะได้ว่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ z เนี่ยก็เป็นไงครับ ก็เป็นฟังก์ชันของ x y z นะครับ ถ้ามีสมการเพิ่มไปอีกก็เป็นไงครับ y prime เท่ากับ z z prime เท่ากับ w w prime เท่ากับอะไรก็ว่าไปแล้วมันจะมายากที่ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ระเบียบวิธีที่เรารู้จักแล้วเนี่ยนะครับมาหาผลเฉลยได้ยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นระเบียบวิธีจุดกึ่งกลางแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นระเบียบวิธีจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นจากการหา k1 ก่อน แต่ครั้งนี้จะต้องหา k1 2 หนนะครับก็คือเป็น k1 ของ f1 กับ k1 ของ f2 หาให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็มาหาค่า k2 นะครับ k2 ก็ต้องหา 2 หนเหมือนกันก็คือของ f1 กับ f2 นะครับเมื่อได้ k1 k2 ของทั้ง f1 และ f2 แล้วก็หาค่า yi บวก1และ zi บวก1ได้ ถัดมาก็เป็นระเบียบวิธีของลุงเงยคุทาโดยชัดแจ้งอันดับ 4 วิธีการเหมือนกันนะครับ ก็คือหา k1 2 หน หาให้ครบก่อน 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ k2 2 หนทำให้เสร็จก่อน แล้วก็ k3 2 หน แล้วก็ k4 2 หน แล้วเมื่อได้ k1 ถึง k4 ของทั้ง f1 และ f2 แล้วก็หาค่า yi บวก1และ zi บวก1ได้นะครับ